สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับวันนี้กอล์ฟอยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับ วันนี้นะครับก๊อฟจะมารีวิวรถนะครับอเนกประสงค์7ที่นั่งนะครับก็เป็นตัว Everest นะฮะแล้ววันนี้ที่เรามารีวิวจะเป็นตัวท็อปที่สุดนะครับของเรานั่นเองก็คือ Everest Wildtrak นะครับต้องบอกเลยอันนี้ใหม่ที่สุดนะครับท็อปที่สุดเท่าที่มีณปัจจุบันตอนนี้เลยนะครับยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่อง channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อฟอร์ดอย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID ไลน์ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ เข้าไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้ได้ที่ช่อง Channel YouTube กอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนั้นในวิดีโอมีลงอยู่แทบทุกวันนะฮะใน playlist นะครับมีแยกหมวดหมู่ให้แล้วนะครับระหว่างเอเวอเรสต์กระบะ4ประตูกระบะแคปตอนเดียวอยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็ข้อมูลการใช้นะฮะวันนี้พาไปดูรูปแบบการตกแต่งหล่อๆของ Everest Wildtrak กันครับ
วันนี้นะครับรถที่ก๊อฟมารีวิวนะครับก็จะเป็น Next Gen Ford Everest Wildtrak ครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าท็อปที่สุดเนาะของ Ford ณปัจจุบันนะครับ มีความสปอร์ตนะครับมากเลยทีเดียวสำหรับรุ่นนี้นะฮะตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับเป็น bi-turbo นะเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ e-shifter นะฮะรถเรานะครับเป็นขับเคลื่อน4ล้อแบบ Part Time นะฮะ ตัวนี้นะครับแรงม้าสูงสุดนะครับ210 แรงม้านะฮะแรงบิด 500 นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่าย 1,899,000 บาทนะครับถ้าเป็นสีพิเศษนะครับขาวมุกส้มเหลืองก็บวกเพิ่ม 12,000 บาทนะฮะวันนี้เดี๋ยวพาไปชมนะครับรถที่เรามารีวิวเป็นสีขาวมุกนะครับก็ต้องบอกก่อนเลยว่าสวยงามมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวเราพาไปดูที่ตัวสีก่อน นี่นะครับมันอาจจะไม่สว่างนะครับแต่ว่าตัวจริงเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าดูหรูหรามากนะครับมุกประกายมาก เรามาเริ่มจากอย่างแรกนะครับอะคริลิกครับคำว่า Wildtrak นะครับตัวนี้ถูกติดตั้งมาจากโรงงานนะครับจะเป็นสีดำนะครับมีขนาดเล็ก นะครับ ก็ต้องบอกนะเพิ่มความโดดเด่นนะครับ ลูกค้าที่ออก Wildtrak นะครับ Ranger นะก็จะชอบมาเบิกตัวนี้ไปติดกันนะครับตอนนี้นะครับนี่ต้องบอกเลยต้นแบบก็คือ Everest Wildtrak เลยนะ กระเถิบมานะครับที่ตัวกระจังหน้านะครับกระจังหน้าเป็นกระจังหน้า FORD ตัวกรอบตัวรังผึ้งเป็นสีดำด้านนะฮะคันนี้นะครับลูกค้าเลือกฟอนต์นะครับเป็นดำขอบขาว นะครับเพื่อให้รับนะฮะกับตัวสีรถนะครับที่เป็นสีขาวมุกนะครับท่านใดต้องการนะครับความโดดเด่นทำเป็นดำแดงหรือต้องการดูทำเป็นดำล้วนอะไรยังไงแจ้งได้นะครับ ไฟ LED นะครับถ้าต่อเนี่ยมันจะเป็นสีส้มนะฮะก็ต้องแจ้งก่อนนะครับตอนนี้ไฟ LED มันเป็นแบบยาวแบบนี้นะถ้าต่อเป็นสีส้มลูกค้าเลือกได้นะครับจะใส่ และจะต่อหรือไม่ต่อสามารถแจ้งได้นะฮะนี่3จุดตรงนี้นะแจ้งได้ บางคนก็เลือกที่จะไม่ต่อเลยก็มีนะครับ ก็เถิบมานะครับครอบไฟหน้านะครับ ครอบไฟหน้าก็เป็นสีดำด้านนะครับตัวนี้ก็ให้รับกับตัวกระจังหน้านะฮะที่เป็นสีดำด้านนะครับมันก็จะเพิ่มนะครับมิติของไฟหน้านะครับให้มีความคมมีความเข้มมากยิ่งขึ้นเนาะไฟหน้ารถรุ่นนี้เป็น Matrix LED นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น LED นะครับแล้วก็นี่มีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟหน้านะครับ ไฟเลี้ยว LED เห็นไหมโปรเจคเตอร์เป็น LED แยกสูงต่ำด้วยนะ สวยงามไหม ก็ต้องบอกนะครับอันนี้สวยมากนะครับรถตัวจริงคันนี้สวยมากไฟตัดหมอกตัวนี้มีติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับก็เป็น LED เหมือนกันเนาะ นี่เห็นไหม ตอนเราใส่ชุดแต่งเข้าไปเนี่ยนะครับไม่มีการบดบังไม่มีอะไรเลยนะเกี่ยวกับไฟตัดหมอกนะ คันนี้นะครับใส่ชุดแต่ง Victor นะครับนี่ก็เป็นสเกิร์ตหน้าครอบลงไปนะครับกับชิ้นงานเดิมนะฮะ ชุดแต่ง Victor เนี่ยมีลูกเล่นนะครับมีหลายแบบนะครับชอบแบบไหนก็ส่งรูปและคลิปมาได้นะครับหรือแจ้งก๊อฟก็ได้ว่าให้ส่งรูปและคลิปแบบที่ก๊อฟมีให้นะครับจะได้เลือกเนาะเห็นไหม ตรงนี้ข้างล่างเป็นสีเทานะครับนี่แล้วก็มีติดคำว่า Victor อย่างนี้เลยนะ ครับก็เราแจ้งได้นะครับชอบเป็นสีไหนอะไรยังไงนะครับ นี่เห็นไหมหล่อลงตัวนะครับระบบด้านหน้านะครับกล้องตัวนี้นะ360องศานะครับใช้งานได้ปกติด้านหน้าก็จะมีตัว หลังกล้องหน้านะครับกระจกมองข้าง2ฝั่งแล้วก็ฝาท้ายนะครับก็รอบคัน360องศา นะฮะเซ็นเซอร์นะครับด้านหน้า6จุดนะครับมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัตินะครับแล้วก็ตรวจจับคนเดินนะครับเซ็นเซอร์6จุดก็จะมาพร้อมกับระบบช่วยจอดอัจฉริยะนะครับก็จะมีเทียบข้างนะครับออกจากเทียบข้างแล้วก็เข้าซองนะครับ lane keeping มีนะครับสั่นเตือนหรือดึงกลับมีนะครับแล้วก็ cruise control นะครับหรือจะเลือกตั้งเป็น Adaptive Cruise Control ก็ได้นะฮะ Adaptive เนี่ยมันรักษาระยะห่างเลยนะแล้วแบบหยุดนิ่งแล้วไปต่อด้วยนะครับใช้กับ Auto Hold เนี่ยขับง่ายมากๆนะฮะ นี่ หล่อไหมนะอ่ะเดี๋ยวพามาดูที่ด้านข้าง นะครับ ตัว คิ้วนะครับคันนี้เราใส่เป็นคิ้วแบบแนบนะครับเป็นสีดำเงา นะครับใส่คิ้วแบบแนบเป็นสีดำเงาเข้าไป นะฮะคิ้วล้อเนี่ยมีเลือกทั้งแบบแนบและแบบโป่งนะครับเราชอบแบบไหนเราก็แจ้งได้นะครับ เพราะว่าบางคนชอบแบบล้นๆหน่อยนะครับก็เนี่ยใส่ล้อนะครับที่มีออฟเซ็ตหน่อยแล้วก็ใส่คิ้วแบบแนบเข้าไปมันก็จะล้นประมาณนี้ นะฮะหรือบางคนชอบแบบคุมนะครับจะได้ไม่ต้องไปเถียงกับตำรวจเนาะก็ใส่แบบครอบไปนะครับชอบแบบไหนแจ้งแบบนั้นนะครับเดี๋ยวก็เลือกแล้วเดี๋ยวก็จัดการให้ เนาะ กระเถิบลงมาที่ตัวล้อนะครับตัวล้อเนี่ยนะครับคันนี้เปลี่ยนเป็นล้อ20 นิ้วนะครับเป็นสีดำนะครับตัวนี้นะก็เป็นงานของ AA นะครับเป็นลายเขากวางจับคู่กับยางโตโยนะครับ Open Country ตัวนี้เป็นยาง RT สเปคยางนะครับ265 50 20นะครับ ก็ลูกค้าชอบแม็กลายไหนนะครับหรือว่าชอบยางแบบขนาดไหนเบอร์อะไรยังไงนะครับก็สามารถแจ้งเข้ามาได้เนาะเราก็จะได้เลือกในแบบที่เราชอบนะครับอย่างนี้ลูกค้าเลือกมาเลยนะสเปคแบบนี้ครับก็ไม่ต้องยกนะครับไม่ต้องปาดไม่ต้องแต่งนะครับพอดีเลยนะครับตอนนี้สเปคยางตัวนี้ก็จะมาแรงเลยทีเดียวเพราะว่าบางคนเนี่ยใส่ตัวนี้ไปอนาคตจะไปโหลดเนี่ย มันก็ได้พอดีเลยเนาะแต่บางคนอาจจะชอบแบบสไตล์ออฟโรดก็อาจจะเป็น27555นะครับนี่เห็นไหมยาง RT นะครับก็ ดอกดุๆแบบนี้เลยนะครับ กระเถิบมานะครับแก้มนะครับก็ bi-turbo นะสัญลักษณ์ของตัวเทอร์โบคู่นะครับกระจกนะครับเป็นสีเทากาไฟมีไฟเลี้ยวนะครับนี่เป็น LED นะฮะนี่กล้อง360องศามีไฟ2พื้นนะครับเพื่อเพิ่มทัศนวิสัยนะตอนเราก้าวขึ้นรถนะครับเราจะได้ไม่เหยียบน้ำเหยียบสิ่งปฏิกูลหรืออะไรที่มันสกปรกขึ้นรถเรานะครับมันสว่างเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยเห็นนะก็ต้องบอกเลย ด้านข้างระบบนะครับก็มี blind spot นะครับเตือนด้านข้าง ข้างบนนะครับราวหลังคานี่เป็นสีเงินนะครับแตกต่างจากรุ่นอื่นแล้วก็คันนี้มี moonroof นะครับนี่ตัวท็อปต้องมี moonroof เนาะกันสาดนะครับก็เป็นกันสาดแต่งนะครับไม่มีขนาดใหญ่เนาะคันนี้ใส่เบ้ารองมือนะครับเป็นสีดำด้านนะครับนี่ป้องกันรอยเล็บรอยพวกเครื่องประดับอะไรเงี้ยครับที่เราจะไปขูดกับตัวรถนะครับเนี่ยตัวเป็นสีดำด้านนะครับมันกันรอยได้ดี มือเปิดนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับระบบ smart key นะครับก็ไม่ต้องหยิบกุญแจแล้วนะครับเดินเข้ามาถึงรถก็สอดมือเปิดประตูได้เลยนะครับหรือว่าทันล็อกรถได้เลย อะคริลิกนะครับคำว่า Wildtrak ครับบันไดเป็นสีเงินนะครับมันจะเป็นรับกับตัว ราวหลังคาเห็นไหมมันจะได้เรื่องของความหรูหรามากยิ่งขึ้น นะฮะ นี่แนวด้านข้างนะครับ อ่ะ ก็เถิบมาที่ด้านหลัง นะครับเดี๋ยวพาไปดูช่วงล่างหลังนะครับด้านล่างเนี่ยช่วงล่างนะครับแน่นอนครับของเรา Ford เนาะได้ชื่อว่า Ford ก็ต้องเป็น One Link นะครับนี่ กระเถิบขึ้นมานะครับคันนี้ใส่ชุดแต่ง Victor แบบไม่ใส่สปอยเลอร์นะครับท่านใดต้องการใส่ก็แจ้งนะครับ มาในส่วนตัวของฝาท้ายนะครับฝาท้ายนี่มี ไฟเบรกนะครับมีน้ำนะครับตัวล้างกระจกนะครับมีใบปัดนะครับมีไล่ฝ้า นะครับ ก็ต้องบอกก่อนในด้านหลังก็มาครบนะตั้งเป็นออโต้ได้นะครับตัวปัดน้ำฝนหลังนะตอนเราเข้าเกียร์ถอยเขาก็จะปัดให้คันนี้ใส่ครอบไฟท้ายนะครับเป็นสีดำด้านนะครับทำให้ดวงไฟดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับไฟท้ายเป็น LED Signature อะคริลิกคำว่า Everest เป็นสีเทา นะครับอะคริลิก Everest เป็นสีเทาด้านหลังครับเซ็นเซอร์ด้านหลังก็มี6จุดนะครับมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนเมื่อถอยพร้อมกับระบบช่วยเบรกนะครับคันนี้ก็เป็นสเกิร์ตด้านหลังนะครับของทางชุดแต่ง Victor นะครับท่อเนี่ยเลือกได้นะครับบางคนใส่ท่อแบบเลข8แบบนี้นะบางคนใส่ท่อทรงสี่เหลี่ยมนะครับชอบแบบไหนก็เหมือนที่บอกครับแจ้งนะครับระบุกับก๊อฟมาได้เลยเนาะ ฝาท้ายตัวนี้เป็นไฟฟ้านะครับ เบาะที่ 3 เป็นไฟฟ้า นะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยมาครบนะครับ จอหลังพวงมาลัยจอกลางเป็น 12 นิ้วนะครับ พวงมาลัยเป็นไฟฟ้า แอร์แบ็ก7ใบ นะครับ ระบบด้านในก็มีเตือนเรื่องของหลับในนะฮะ ก็ต้องบอกแน่นอนครับ ออปชั่นครบนะครับ ราคาความสวยงามออปชั่นนะครับ ตอบโจทย์ลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วนะครับ ท่านใดชอบแบบนี้นะครับ ก็สามารถส่งรูปและคลิปนี้มาให้ก๊อฟได้นะครับ ยังไงนะครับ ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube ก๊อฟด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะ เบอร์โทร ID Line ก๊อฟขึ้นมาให้แล้วนะครับ คลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ